สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าคนรักเก่าของคุณเขากลับมาเพื่อขอโอกาสคุณควรให้โอกาสนั้นไหมและการขอโอกาส กลับมาในครั้งนี้มันจะไปต่อยังไงนะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมมาเรามาดูกันมากันที่ธาตุแรกธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ อาจารย์ดูเป็นธาตุไปนะคะให้ จะได้เจาะจงออกไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใช้แรนดอมเดี๋ยวก็จะงงอีกว่าแรนดอมคืออะไร พยายามที่จะทำเป็นเจาะประเด็นเป็นธาตุไปนะจ๊ะ โดยเป็นกระไหลโดยเป็นบันเทิงโดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดู อาจารย์ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงเปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกในวันที่ 17 ธันวาถามว่าทำไมถึงนานจังอาจารย์เพราะต้องการให้คุณไปอ่านหนังสือจำความหมายไพ่ให้ได้ก่อนถึงสตรีไพ่ได้นะจ๊ะโอเคไหมมา สนใจแอดไลน์มาใต้คลิปค่ะ มาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณก่อนหรือตัวตนของคุณณปัจจุบันนี้คุณเจออะไรมาบ้างกับเรื่องราวต่างๆนะจ๊ะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ โอเคไหมอ่ะ ลมแม่ถุนต้นกลม ไพ่ของคุณนิ่งขึ้นแล้วล่ะเป็นอารมณ์ของคนที่มีความนิ่งการเพิกเฉยต่อปัญหาต่างๆมีเรื่องให้ว้าวุ่นใจเข้ามากระทบเป็นระลอกเป็นระยะระยะมีเกณฑ์ของการจะทำบุญช่วยเหลือการช่วยเหลือการทำบุญหรือคุณอาจจะอยากได้ความช่วยเหลือจากใครก็ได้แต่ถ้าคุณมีบุญดีบุญเก่าวาสนาดีเรียกว่าก็จะมีบุญมารองรับมาหนุนนำชีวิตคุณเหมือนบุญที่คุณทำไปคุณก็จะได้รับบุญนั้นกลับคืนมาเช่นเดียวกันมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่เป็นเนืองๆนะจ๊ะเดินทางระยะใกล้ๆไม่ไกลมากแต่บางคนอาจจะมีเหมือนกันเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลย เดินทางพักผ่อนผ่อนคลายเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปที่มีภูเขาที่มีน้ำนั่นแหละ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากเรียนรู้กำลังศึกษาอะไรใหม่ๆกับชีวิตตอนนี้แบบเป็นคนใฝ่รู้มาก ศึกษาหาความรู้ถ้าคุณกำลังสนใจหรืออยากจะทำอะไรเนี่ยคุณกำลังจะคิดกำลังคิดแล้ว อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งคุณจะต้องหาข้อมูลก่อนคุณอาจจะมีเกณฑ์ไปเรียนคอร์สสั้นๆคอร์สโหราศาสตร์ คอร์ส ทำรายได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นคอร์สทำอาหารอะไรก็ได้เป็นคอร์สสั้นๆ ที่คุณอยากทำอ่ะ ไพ่ของ The Magician มาบอกว่าอะไร ช่วงนี้อารมณ์ของคุณแบบว่าบางทีมันก็มีดิ่งมีดาวมีความกังวลใจหลายๆเรื่องที่คุณเกิดความกังวลใจแต่ไม่ว่าคุณจะกังวลใจเรื่องอะไรหรือเจอสภาวะที่มันเหนื่อยอกเหนื่อยใจหาทางออกไม่ได้เป็นทางตันสำหรับคุณแล้วเนี่ย ขอเวลาสักนิดหนึ่ง มันจะดีขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นโดยไม่คาดฝันมันจะมีทางออกให้คุณเป็นทางออกที่เป็นทางออกที่น่ามหัศจรรย์ใจเขาเรียกว่าถ้าเจอปัญหาหรืออยากได้ความช่วยเหลืออยู่ๆความช่วยเหลือก็จะมาถึงโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอด้วยซ้ำนะจ๊ะให้เข้มแข็งไว้เท่านั้น บางทีมันก็ดูเหนื่อยเหลือเกินบางทีมันก็ดูแบบ สิ่งที่คุณเป็นอยู่มันอึดอัดมันอึดอัดมันนอย มันแย่อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ไปทำบุญหน่อยก็ดีนะจิตใจจะได้สงบไม่ฟุ้งซ่านมากแล้วก็พอจิตใจสงบ เรามีความสุขขึ้นสิ่งดีๆมันก็จะนำมาซึ่ง ชีวิตเราก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆนะคะ การเดินทางไม่ราบรื่นนักอาจจะ มีเกณฑ์ของการไปล่าช้านัด 10 โมงไป 11 โมงอะไรอย่างเงี้ยการเดินทางที่ออกอาการจะล่าช้าสักหน่อยความรักเหลือลมอาจารย์ก็มองไม่ค่อยเห็นความรักของคุณเลย เจง เหมือน9 เหรียญเนี่ยก็รักตัวเองแหละรักตัวเองเจ็บมาเยอะโดนมาก็แยะเจ็บมาหลายหลาย <laughs> โสดสวยเรื่อยมากค่ะโสดสวยระแพงมาก คืออยู่กับมีความรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวได้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเก่งพอมีความสามารถพอหรือคุณอยู่คนเดียวโดยที่ไม่ต้องอาศัยพึ่งพาใคร อารมณ์ประมาณค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะ นั่นแหละเพราะว่าคุณไม่เอาชีวิตของคุณไปฝากไว้กับใครชีวิตของคุณฝากไว้กับใครรู้ไหมตัวคุณหนึ่งสมองสองมือของคุณเองคุณเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งเป็นคนลุย เป็นคนที่แบบ ไม่ย่อท้อหรอกต่อความยากลำบากอะไพ่ของ Queen of Wands ไพ่บอกว่าคุณจะต้องหนักแน่นในการที่จะตัดสินใจในการที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคที่มีอยู่ไม่ง่ายชีวิตคุณแต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ทุกครั้งไม่ตายหรอก <laughs> อารมณ์นั้นความรักมันก็มีความรู้สึกในใจลึกๆนะ ในใจลึกๆที่แอบ หวัง ลึกๆอ่ะมีความรู้สึกว่าแอบหวังอะไรอยู่ลึกๆในใจ เหมือนกำลังรอคนรักเก่าไหมเขาจะมาทักเราไหมเขามีเกณฑ์ไหมที่เขาจะกลับมาอีกครั้งมีเกณฑ์ไหมหรือเขาส่งสัญญาณอะไรมาหรือเขา คุณยังอยากในใจอะนะเหมือนแบบยังอยากกลับมายังอยากคุยกับเขาอยู่แหละแต่ว่าก็ไม่เอานะถามว่าเอาไหมก็ไม่เอานะเพียงแต่ว่าความคิดถึงนั้นมันยังตัดไปไม่ได้แค่นั้นเอง มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่อยู่คนเดียวมันก็สบายดีแล้วไม่เจ็บปวดไม่ทุกข์ไม่ทรมานเพียงแต่ว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างอย่างที่บอกเวลาเรารักใครสักคนมันยังคั่งค้างคาใจมันยังตัดขาดมันยังไม่ลืมมันยังออกไปจากสมองคุณไม่ได้แค่นั้นเองมันเดินจากกันมานานมันเดินจากกันมานานมันตัดใจไปแล้วตัดใจในความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะ ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มีเรากับเขาแค่สองคนก็ได้นะคะมันเป็นความรู้สึกที่คุณรู้แหละทีนี้คุณอาจจะแบบเอาธรรมะเข้าข่มขอพรให้คนที่ไม่ใช่ก็เดินจากไปจากชีวิตเราซะเราจะได้มีความสุขหันมาทำงานหันมาโฟกัสกับเงินโฟกัสกับการทำบุญโฟกัสกับสิ่งที่มีสิ่งที่จับต้องได้ฐานะการงานการเงินที่มั่นคงอารมณ์เนี่ย แต่มีคนมาชอบอยู่เนืองๆค่ะมีนะมีเสน่ห์ด้วยแล้วก็มีคนมาชอบอยู่เนืองๆบางคนก็เป็นคนที่เด็กกว่าก็มีคุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้ช่วงนี้โฟกัสงานกับเงินอยากได้เงินก้อนโตๆไปทำอะไรปลูกบ้านอาจจะอยากได้เงินไปสร้างบ้านอยากจะบางคนอาจจะอยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะจ๊ะได้เงินก้อนโตมาหรือยังยังไม่ได้ ถ้ารอบางคนอาจจะรอ ไปก่อนเขาบอกว่าบางคนอาจจะรอขายที่ถ้าขายที่ได้ได้เงินก้อนโตๆแน่ๆรอไปสักนิดหนึ่งรอไปสักนิดหนึ่งใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแต่เงินก้อนโตๆมันมีให้คุณได้ไขว่คว้าแน่นอนโอเคไหมอ่ะ คนที่คุณรักใครก็ไม่รู้แหละอาจารย์ก็ไม่รู้ซ่อนไว้ในใจเนี่ยคนที่คุณรักเนี่ยถ้าเขากลับมาขอโอกาสเนี่ย คุณควรให้โอกาสเขาไหม กลับมาทำไมก่อนกลับมาทำไม กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้วไปดูกันว่าเขากลับมาทำไม ถ้าบางคนได้การทักทายกลับมาก็ดูได้เขาทักมาแล้วก็สงสัยเขาทักมาทำไมอาจารย์เขาจะมาไหมไหนกับเราเหรออะไรอย่างเงี้ยอ่ะกลับมาทำไม กลับมาทำไมทั้งที่ก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยก็นิ่งกันไปนานแล้วกลับมาทำไม กลับมาคุณกับเขาอาจจะเคยสัญญาหรือเคยเป็นครอบครัวร่วมกัน ใช่เคยคิดจะแต่งงานมีชีวิตครอบครัวอันยั่งยืนและถาวรกลับมาทำไมก่อนเหรอ ใจมันยังไม่ลืมกันอ่ะใจคุณสองคนยังไม่เคยลืมสัญญานั้นๆค่ะ สัญญาใจ สัญญาใจความรู้สึกของ ของบางสิ่งบางอย่างที่เรายังแค่วาดหวังเขาก็แค่วาดหวัง ถ้ามันมีเขาไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะเขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความสัมพันธ์นี้ มันเกิดความราบรื่นกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาทำไม กลับมาทำไมเขายังรักคุณอยู่นะ เขายังมีใจแต่เขาไม่เคยทำอะไรเลยการมีใจของเขาคือเขานิ่งๆเฉยๆไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนไม่ได้รู้สึกอะไรแต่มีใจที่เก็บไว้ให้มันเก็บไว้นั่นแหละ เก็บไว้คนเดียวไม่บอกใครให้มันเก็บไว้ นั่นแหละ <laughs> เขายังมีใจค่ะ คุณควรจะให้โอกาสเขาไหม ในความสัมพันธ์นี้ คุณควรไหม Six of Cups The Fool ควรให้โอกาสไหม ถ้าจะคุยคุยได้นะถ้าอยากจะคุยคุยได้แต่การให้โอกาสนั้นบางทีบางคนน่ะก็ไม่ควรให้โอกาสไหม หรือยังไง คง ถ้าเขามาขอโอกาสควรให้ไหม ไม่ควรให้อะค่ะ เพราะในความสัมพันธ์นี้เนี่ย บางคนก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเราแค่คุยกันแค่เป็นกัลยาณมิตร เป็นกัลยาณมิตรไม่ได้มันเคยเป็นคนรักมันเคยเป็นแฟนมันเคยมีความรักมาก่อนถ้าถามว่าการเป็นเพื่อนได้ไหม ไม่ได้จริงๆต้องให้ความรู้สึกในใจที่เคยรักกันมันหายไปก่อน มันก็ยังกลุ้มใจอยู่ดังเดิมนั่นแหละค่ะ ให้โอกาสไหมถ้าให้โอกาสแล้วจะเป็นไงอะ ไม่ควรหรอกนะอะแต่ถ้าให้โอกาสแล้วจะเป็นยังไง ถ้าเราให้โอกาสเขา ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะ โอ้ เอาแม่เจ้าโอ้แม่เจ้าโอ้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  มันจะเป็นความสุขจริงๆ10ถ้วย3ถ้วย เด็กถือถ้วยแต่ไพ่จบเป็น The Devil <laughs> ถ้าให้โอกาสจะเป็นยังไงถ้าให้โอกาสคุณจะได้กลับมาคุยดีๆกลับมาเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่รู้ใจเป็นการเติมเต็มส่วนหนึ่งของใจคุณได้แต่ สุดท้ายแล้วนะ มันก็จะจบ ที่จุดจุดเดิมน่าจะมีใครบางคนที่ไม่โสดน่าจะมีรักครั้งนี้ผิดศีลธรรมแน่นอนน่าจะมีใครบางคนที่เขามีครอบครัวแล้ว น่าจะมีใครบางคนที่เขาไม่รู้จักพอไพ่ของคนที่ The Devil เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ไม่รู้จักพอ เพราะฉะนั้นเขาไม่รู้จักพอส่วนตัวคุณล่ะ จะกลับไปไหมและกลับไปถามว่าจะเป็นยังไง The Devil ค่ะ ทุกข์เหมือนเดิม ใช่ใจมันไม่เคยลืมกันได้เลย แต่การกลับไปห่างกันไปแล้วการกลับมาเพื่อขอโอกาส โอกาสจากอะไรล่ะ โอกาสจากความรักเหรอ ไพ่มันมองถึงใครไม่โสดในที่เนี้ย รักกันจริงดิ รักกันจริงปะ มันเป็นความลุ่มหลงไหมมันเป็นกรรมเก่าไหมที่ผูกขาดกันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันตัดกันไม่ได้อะแต่ว่าไพ่ The Devil มันเป็นไพ่แห่งภาพลวงตา ไพ่แห่งกิเลสตัณหา มันไม่ได้เป็นไพ่ของความรักที่สวยงาม มันไม่ได้เป็นความรักที่จริงใจ มันอาจจะมีสายสัมพันธ์ที่ยึดติดกันมายาวนานยันตั้งแต่ชาติอดีตจนถึงทุกวันนี้ ตัดไม่ขาดจริงๆ มันมีสายใยบางๆที่เราลืมไม่ลงกับคนคนนี้ เราไม่เคยลืม ต่อให้เลิกกันไปนานขนาดไหน ต่อให้เราไม่คุยกันแล้ว แต่เราไม่เคยลืมเขาได้เลย แต่สายใยอันเนี้ย การที่เราอยู่แบบเนี้ย นิ่งๆ ดึงตัวเองออกมา ถ้ากลับไป มันก็จะเขาเรียกว่าฐานไฟเก่ามันจะคุโชน ก็มีความสุขระดับหนึ่ง แต่ความสุขนั้นคุณก็มองเห็นว่าความสุขนั้นไม่ใช่ความสุขที่จีรังยั่งยืนค่ะ มันเป็นความสุขของคนที่เขามีเจ้าของแล้ว จะมีประโยชน์อะไร ถ้าถามว่าจะให้โอกาสได้ไหมก็ได้ ถ้าคุณอยากกลับไปอยู่ในจุดเดิมที่คุณเคยเดินออกมา ได้ แต่ถ้าคุณบอกว่า ถ้าคุณคิดได้ว่า รักของเราเนี่ยมันมีแต่ปัญหา มันมีแต่อุปสรรคที่ขวางกั้นเนี่ยเมียเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ผัวเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ พี่น้องเขาไม่เห็นด้วยญาติไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้ถึงปัญหาและอุปสรรคที่ไม่สามารถแก้ได้ เพราะถ้าแก้ได้มันแก้ได้ไปนานแล้ว เลือกเอา กลับไปได้นะ ถ้าอยากกลับ แต่ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าจะเจ็บเหมือนเดิม ทุกข์เหมือนเดิม มันจะดีใจวับหนึ่ง มีความสุขอิ่มเอมใจ มีความสุขที่ได้คุยกัน happy ดีดาเลย ความสุขมาแน่ แต่ความสุขมันพึบขึ้นมา แล้วมันก็ รวบลงไปเลย ตัดสินใจเอา ถ้าเขามาขอโอกาสจะให้ไหมให้ได้ค่ะ แต่ แค่จะชี้แนะว่ามันเป็นเหมือนเดิม การชี้แนะของไพ่ มันจะเป็นความรู้สึกเดิมๆที่จะหวนกลับคืนมาทำร้ายคุณอีกครั้ง บางทีความรู้สึกของคุณน่ะ มันเดินจากความรู้สึกเนี้ยมานานแล้ว อยากจะกลับไปอยู่ณจุดเดิมที่โดนทำร้ายอีกหรือเปล่าล่ะ ใครบางคนในที่นี้เขาอาจจะชอบเรื่องเซ็กเรื่องอย่างว่าเขาอาจจะไม่มีที่สิ้นสุดระหว่าง ความแบบ ไม่ได้จบที่คุณอ่ะเขาก็อาจจะมีคนอื่นๆ เขาก็อาจจะไปเรื่อยๆ เขาก็อาจจะโกหกพกลมทางข้างหลังพูดไม่จริงพูดอย่างทำอย่าง ก็ได้ถ้ากลับไป แต่ก็เตรียมตัวเตรียมใจ รับแรงกระแทกไว้ด้วยแค่นั้นเอง ถามว่าให้โอกาสดีไหมก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ให้โอกาสแล้วเดินไปข้างหน้าชีวิตคุณจะเป็นไง ถ้าไม่ให้โอกาสก็เดินไปอย่างที่เราเป็นชีวิตคุณจะเป็นยังไง ชีวิตคุณเหรอแสงสว่างอยู่ข้างหน้า คุณเป็น The Magician เลยนะ เพราะฉะนั้นบางทีการที่คุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซ้อนกับใครเขารู้เขามีเจ้าของนะสมมติถ้าคุณรู้เขามีเจ้าของไม่ไปแย่งของคนอื่นก็ดีนะไม่เป็นบาปไม่เป็นบาปเป็นกรรมติดตัว ถามว่าช่วงนี้ตัวคุณเองนะมีภาระที่ต้องแบกรับเยอะแยะเอาหนึ่งสมองสองมือไปทำมาหากินสร้างตัวตนสร้างอาชีพสร้างรายได้ แล้วก็ The Magician มาเตือนว่าอะไรรู้ไหมไพ่ของนักมายากลชีวิตของคุณอะเข้าไปพัวพันกับสิ่งพวกนี้มันจะไม่ดีมันเป็นการเหนี่ยวรั้ง กับความเจริญก้าวหน้าของตัวคุณเองเราจะทำไปรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีแต่การที่คนเราไปแทรกถ้าคุณมีเจ้าของ แล้วเขาเข้ามาและคุณไปยุ่งกับเขา สิ่งพวกนี้มันเป็นผิดอ่ะมันเป็นลักษณะของการผิดศีล มันเป็นลักษณะของการไปแย่งของคนอื่นมันทำให้ชีวิตมันถ่วงชีวิตไม่ให้เราเจริญอารมณ์นี้เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจเอาแต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่กลับไปเหรอ The Magician ค่ะชีวิตคุณจะก้าวไปข้างหน้าก้าวไปในสิ่งที่ดีดวงจะเปิดให้คุณได้รับความสดใสความร่ำรวย นะจ๊ะแต่เลือกเอาดีๆว่าคุณจะเลือกที่จะกลับไปอยู่ในวังวนเดิมทุกเหมือนเดิมกับความต้องการในใจกิเลสตัณหาของคุณหรือคุณจะกลับมายืนอยู่และก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้าที่เราจะไปไม่ยุ่งกับใครเราไม่ไปยุ่งกับคนมีเจ้าของเราจะไม่ผิดศีลผิดธรรมรับรองว่าชีวิตคุณมีแต่แฮปปี้ค่ะ ถ้าไม่กลับไปใช่คุณทำงานหนักพอแล้วเหนื่อยพอแล้วทุกข์พอแล้วกับงานที่ทำจะต้องไปนั่งทุกข์ใจกับความรักอีกความรักถ้ามาแล้วดี ส่งเสริมให้เราได้ดีส่งเสริมอาชีพการงานส่งเสริมดวงควรมีไว้แต่ถ้ามีความรักและถ่วงดุลความเจริญของเรา ก็อย่าไปมีมันเลย <laughs> โอเคป่ะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตัดสินใจเอาเองนะคะว่าจะกลับหรือไม่กลับ คุณตัดสินใจเองมีใครชี้แนะคุณไม่ได้หรอกการตัดสินใจผลของการตัดสินใจนั้นๆจะตอบสนองกลับมาทุกครั้งค่ะบางทีเราจะทำอะไรไปเราจะทำอะไรลงไปเนี่ยเราตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ยเราจะต้องได้รับผลกระทบนั้นๆแน่ๆเพราะฉะนั้นการตัดสินใจดีๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะ อ้าว ตัวนี่อาจารย์เป็นอะไร กดไม่ได้ซะแล้ว เวรกรรม เดี๋ยวอาจารย์กดต้องใช้มือกดละตัวไอ้นี่มันได้ไหม แบตมันจะหมดแน่ๆเลย ไม่ได้ เดี๋ยวอาจารย์เอามือกด